สวัสดีครับเจอกันครับเจ้าช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับกองวันที่สามสิบครับเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สี่ครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ ครับตัวที่สี่เนาะพี่น้องครับสำหรับงานผ้าดำครับ ครับ ตัวนี้ก็เพิ่งทดสอบแล้วครับเป็นตัวที่สามครับมื้อนี้ลองทั้งเบิดสี่ตัวครับตัวอ่า ตัวแดงตัวแรกครับเหลืองตัวที่สองส้มตัวที่สามครับก็ตัวนี้ตัวที่สี่ครับมาเพื่อไม่ให้เกิดการเสียเวลานะครับฝนกำลังสิตกครับตอนนี้เนาะ บ่าวเจ๋งคนอุบลกะสิขอ อนุญาตเร่งรัดเวลาครับฝ้าวจัดเลยครับฝนกำลังสีมาครับตอนนี้ลมบน ดีแน่นอนครับ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันครับว่าสิแห้งซ้ำใดครับแต่เรื่องแห้งนี่ แห้งแน่นอนครับขอโทษขออภัยนะครับตอนนี้ ลิ้นก็เริ่มรั่วแล้วครับ เริ่มต้องเร่งเวลาครับก่อนฝนสิตกครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเป็นยังไงครับ สำหรับตัวที่สี่ของค่ำคืนนี้เนาะครับเนาะ จัดไปครับ สวัสดีครับ พี่น้องฝนกำลังสีมาแล้วครับต้องทำเวลาเนี่ยครับ ครับโอ้ลมลมแห้งมากเลยครับตอนนี้ มึงครับ ลมแห้งครับลมบนนี่เสมอดีมากเลยครับ แล่นเมื่อกี้เนาะ ครับ ตัวสีแดงครับตัวแรกผ่านบัญชีเรียบร้อยครับขึ้นดีครับตัวสีแดงครับ ตัวสีเหลืองก็ขึ้นดีคือกันครับตัวสี ส้มตัวที่สามเมื่อกี้ครับล่องเอาลงเมื่อกี้ครับก็ขึ้นดีคือกันครับ บ่มีหมุนบ่มีเอียงครับ ครับแต่ตอนนี้ลมแห้งครับแห้งอีหลีครับตัวสีดำ เดี๋ยวต้องมาถาฟังธนูนะครับว่าสีดังแห้งบ่ ขันธนูดังแห้งก็แปลว่าลมแห้งครับ บ่าวเจ๋งคนอุบลก็ขอภาวนาครับขอให้ขึ้นเทศเดียวครับผมเพื่อบ่ได้เอาลงมาปรับเปลี่ยน แต่ล่องสามตัวครับขึ้นเทศเดียวเบิดครับ เดี๋ยว ต้องมาลุ้นกันครับว่าสิเป็นยังไงเนาะ อ่ะพี่น้อง มาขออย่าตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงธนูเอาเด้อ บ่าวเจ๋งคนอุบลจะนับหนึ่งหอดสาม หนึ่งสองสามไป ฟ้าเหลี่ยมครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ขั้นอยากแข็งนะครับพอทีฝ่าเห็ดครับธนูยังแต่งไปแล้วครับเดี๋ยวมืออื่นคอยมาแต่งใหม่ครับ <laughs> สำหรับไผมากวนๆเนี่ยครับก็ต้องไปหนีเลยครับ <laughs> เดี๋ยวมาค้นซาครับ ฟ้าห้องแล้วครับ ฟ้าห้องแล้วครับเอาแค่นี้ก็เนาะครับพี่น้องเนาะ ไว้เจอกันใหม่มื้อหน้าครับมื้อนี้ซี่โตกะถือว่าโอเคครับแต่ตัวนี้นี่ ผ่านครับ <laughs> ผ่านครับ โอเคครับ เจอกันใหม่มื้อหน้าครับสวัสดีครับ